คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปของเอ่อคนไทยเลยนะครับ จากช่อง Think a Talk Official คลิปนี้ความยาว หนึ่ง นาที ห้าสิบสี่ วินาที คลิปนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของเอ่อการที่แฟนดูหนังโป๊เหรอ อืม นี่ผมไม่รู้ว่าคลิปมันจะเสียงดังหรือเปล่าตะกี้นี้เสียงมันเบามาก
หนูอะไม่โอเคกับการที่แฟนเราดูหนังโป๊
แฟนเราดูหนังโป๊
ใช่
อ๋อ อ่ะ โอเค เสียงไม่ได้ดังมากอันนี้โอเคนะ เอาใหม่ เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
หนูอะไม่โอเคกับการที่แฟนเราดูหนังโป๊
แฟนเราดูหนังโป๊
ใช่
โอ๊ย
ใช่
<laughs> พี่รู้สึกว่าเอออยากให้พี่เห็นดีกว่า
หนูอะเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้แฟนดูหนังโป๊เราไม่ชอบให้แฟนช่วยตัวเองอ่ะพูดตรงๆ แล้วหนูพูดอย่างนั้นในรายการแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วรายการเนี้ย
เออเออเออ
แล้วคนก็มาพิมพ์ว่าไปอยู่คนเดียวเธอไม่มีใครคบกับเธอได้หรอก
อันนี้ผมว่าเขาไม่ผิดนะ คือมันเป็นมันเป็นความชอบส่วนบุคคลอ่ะ ก็ถ้าเขาไม่ชอบให้แฟนดูหนังโป๊อ่ะ ก็ไม่ผิดนะ มันเหมือนอารมณ์แบบก็ไม่ชอบให้แฟนไปเอ่อดูผู้หญิงคนอื่น หรือดูผู้ชายคนอื่น มันมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ อันนี้ความชอบของแต่ละคน รสนิยมพวกนี้มันต้องคุยกันอ่ะนะ เออ
นู่นนี่นั่นคอมเมนต์ส่วนใหญ่อะจะมาทางนี้เหมือนกับว่าฮาน่าแบบเป็นผู้หญิงแบบเนี้ยหนูยังเด็กอยู่ยังไม่เข้าใจอะไรนู่นนี่นั่น
อืม
สำหรับเราเรารู้สึกว่าเออขอโทษนะแฟนเก่าเราทั้งหมดอะเลิกได้หมดเลย
อืม
แล้วทำไมเราจะไม่มีแล้วทำไมเราจะหาไม่ได้
เออ เออนั่นน่ะสิ
คือขอโทษนะคนที่เขาติดหนังโป๊มากๆจนต้องแบบว่าเป็นแบบ member อะจนแบบ วี ไอ พี อะ
ถ้าเป็นขนาดนั้นพี่ก็
โอ้ อันนั้นก็หนักอยู่นะ <laughs> ต้องเป็น member หรือขนาด วี ไอ พี เนี่ย
ไม่เอาวะพี่ก็พี่ไม่ได้
เขาเออพี่ก็ไม่เอาไงใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่ก็ไม่เอาถึงขั้น
เขาเขาเลิกนะคะและอีกอย่างหนึ่งเขาก็เลิกช่วยตัวเองด้วยเหมือนกัน
เออ
อ่ะ เขาทำได้จากคนที่แบบว่าติดโคดอะจนเลิกอะเขาทำได้ถามว่าถ้าเราจะเลือกฮาน่าก็เลือกคนนี้อะเข้าใจยังไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าฮาน่าเดี๋ยวจะเจอไหมไม่เจอหรอกไม่มีใครเอาแกหรอกไม่นั้นเราก็ไม่เอาแกเหมือนกัน
เออ
อ๋อ นี่คือเหมือนเป็นอารมณ์แบบว่าบ่นคนที่มาคอมเมนต์ว่าแบบ เออ ก็ ก็เรามี preference แบบนี้ แต่มีคนมาคอมเมนต์ว่า เฮ้ย เราแบบนี้ใครจะไปเอา มันก็ เออ ผมว่ามันก็เข้าใจได้นะ บางทีอ่านคอมเมนต์แล้วก็อาจจะรู้สึกแปลกๆว่า เอ้า ก็กูชอบของกูแบบนี้ กูไม่อยากให้แฟนดูหนังโป๊ แล้วมึงจะมายุ่งอะไรกับกูวะ
สวนกลับ
เราก็ไม่เอาแกเหมือนกันคำเดียวจบ
ถ้าแกอยากดูมากดูหนังไปดูของคนอื่นอะไปดูเลยแกแกลองคิดมุมกลับกันดิเราไปดูอีกคนนึงอะแล้วเราก็ดูผู้ชายโอ้ว้าวว้าวใหญ่กว่าเยอะโอ้โหสีชมพู
เออ
อ่าเนี่ยมันแบบ เอ้ยผมว่าเขาพูดถูก อันนี้คือใจเขาใจเรา ก็คือคุณลองนึกภาพว่าถ้าคุณดูหนังโป๊แล้วแฟนคุณไม่โอเค แล้วคุณมาคิดว่าแบบ เฮ้ย ก็มันความชอบส่วนตัวปะวะ มันเรื่องธรรมชาติปะวะ แล้วแฟนคุณไปดูหนังโป๊แล้วก็มาเปรียบเทียบเหมือนกันว่า โอ้ ไอ้คนนี้มันใหญ่กว่าของเธอเยอะเลยอ่ะ ผมว่าแม่งก็แม่งก็คงจื้อกันบ้างอ่ะ
เป็นไง
สีชมพู
เป็นไงแล้วเราแบบแฟนเราแบบว่าแบบอืมอยู่อย่างเงี้ยอยู่คนเดียวแล้วเรามานั่งรู้ทีหลังเราจะรู้สึกไงอะ
ถ้าเขารับได้อะ
เออนี่ผมว่ามันใจเขาใจเรา
ก็ให้มันเป็นศีลเสมอกันกับเขาไป
ใช่
มันจะมีความแบบ sexual อยู่หรอมันจะมีความแบบ
แล้ว แล้วแต่คนนะเอ้ยรู้ว่าแล้วแต่คน
เอออาจจะไม่ใช่กับพี่ว่ะ
ใช่พี่อาจจะไม่ชอบเห็นไหมแต่มันมีความต่างของมันเว้ยเฮ้ย
เออใช่ไหม เขาเรียกว่าแบบรสนิยมทางเพศของแต่ละคนแต่ละคนไปอย่าเอาตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานในการจัดหรือตัดสินคนอื่นๆดีกว่า
ถูกถูก ใช่แล้วเราก็ไม่ได้จะตัดสินคนที่ดูนะคะ
อืม
คือใครจะดูแล้วก็แฟนคนไหนที่เขาคบกัน แล้วเขาจะดูแล้วเขาจะมีอะไรส่วนนี้เราก็ไม่ได้ว่ากัน
อืม ใช่
แค่บอกว่าเรา prefer ชอบแบบนี้
อยาก แบบนี้
เออผมว่า ตอนท้ายเขาก็พูดดีนะ ก็คือเขาพูดถึงเรื่องว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเอ่อ preference เป็นความชอบส่วนบุคคล ใครชอบแบบไหนมันก็แล้วแต่คนปะวะ แล้วถ้าสมมุติจะคบกันอ่ะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนที่จะต้องมาคุยกัน มันไม่ได้เป็นเรื่องของคนอื่น คนสองคนนี้เขาคบกันเขาก็คุยกัน ถ้ามันตกลงกันได้มันก็โอเค แต่ทีนี้ ผมว่าคลิปนี้เนี่ยมันขาดไปอย่างหนึ่งคลิปนี้มันขาดไปอย่างหนึ่งเว้ย คือ <laughs> ขอกินน้ำก่อน <laughs> เออ ขอตั้งสติแป๊บนึงครับ พูดกันแบบภาพรวมนะ อันนี้ไม่พูดถึงความชอบของใครหรือคู่ไหนเป็นพิเศษ แต่พูดกันถึงภาพรวม คนเราเนี่ยมาเป็นสัตว์มามีความต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดกันให้แฟร์ๆ สิ่งที่ขาดหายไปในคลิปนี้ก็คือ ถ้า แฟนไม่ให้เราดูหนังโป๊ มันต้องมีสิ่งที่มาทดแทนนึกออกปะ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเธอสำหรับผมอ่ะ อันนี้พูดส่วนตัวสำหรับผมแหละ ถ้าสมมุติว่าผมคบกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วผู้หญิงบอกว่าเฮ้ยเธอ เธอดูหนังโป๊เราไม่ชอบเลย เธอห้ามดูหนังโป๊ผมจะถามว่าแล้วถ้าผมทำยังไง ถ้าเขาบอกว่าเอางี้นะ ทุกครั้งที่เธอเธอก็แค่บอกเลยว่าเฮ้ยน่ะ ดูจูให้หน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะจัดการให้ ไม่มีปัญหา ผมไม่มีปัญหา โอเค ไม่ดูเลยก็ได้ ไม่ดูก็ได้ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่า เฮ้ย เธอห้ามดูหนังโป๊นะ แล้วผมถามว่า เออ แล้วถ้าผมทำไงอ่ะ แล้วเขาบอกว่า ก็เรื่องของเธอดิ เธอก็ไปออกกำลังกายไปเตะบอลไปทำอะไรให้มันอารมณ์มันลดลงดิ เห็นไหม อันนี้มันต่างกัน คือ คือในสองกรณีเนี่ย คือเขาห้ามเราดูหนังโป๊เหมือนกัน เขาไม่พอใจเหมือนกันที่ ที่เราดูหนังโป๊ แต่เขามีวิธีแก้ หรือเขามี incentive ให้เราต่างกัน เขามีสิ่งจูงใจให้เราต่างกัน นึกออกปะ คือคุณนึกภาพว่าข้อความเนี่ยมันคือข้อความเดียวกัน message ที่ต้องการจะสื่อเนี่ยมันคืออย่างเดียวกันก็คือ เฮ้ย เธออย่าดูหนังโป๊นะ แต่สิ่งที่เอามาเป็นแรงจูงใจให้เราไม่ดูหนังโป๊หรือวิธีการแก้ไขหรือตัวเลือกระหว่างหนังโป๊กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันต่างกันนึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้มองว่าอ่ะโอเคสิ่งที่ในคลิปเขาพูดมาเนี่ยมันมันเป็น preference ของเขาอันนี้มันไม่มีใครไปตัดสินได้เขาไม่ผิดแต่ถ้าจะพูดกันในมุมกว้างๆเนี่ยบางทีเนี่ยคุณไม่สามารถบอกแค่ว่าเฮ้ยอย่าดูหนังโป๊นะแล้วมันจบคุณควรจะต้องแฟร์กับแฟนคุณด้วยว่าเฮ้ยคุณต้องนึกถึงแฟนคุณด้วยว่าแฟนคุณก็เป็นสิ่งมีชีวิตเขาก็มีอารมณ์ความรู้สึกว่าถ้าถ้าไม่ให้เขาปลดปล่อยกับตรงนั้นแล้วให้เขาทำอะไรนึกออกใช่ไหมมันเหมือนกับผู้ชายมุมกลับกันครับผู้ชายบอกผู้หญิงว่าเฮ้ยเธอลาออกจากงานไม่ต้องทำงานมาอยู่บ้านเลี้ยงลูกทำงานบ้านมันควรจะต้องมี incentive มันควรจะต้องมีแรงจูงใจให้ผู้หญิงเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูต้องทำแบบนี้ นึกออกปะคุณลองนึกภาพว่าผู้ชายสองคน เหมือนกันผู้ชายสองคนคนนึงบอกว่าตั้งแต่นี้ต่อไปเธอมาอยู่กับเราไม่ต้องทำงานมาอยู่ที่บ้านทำงานบ้านดูแลปฏิบัติเราแต่ว่าเราไม่แต่งงานกับเธอนะแต่ว่าเราไม่ดูแลเธอนะเธอก็ต้องเอาเงินเก็บของเธอมาใช้จ่ายในส่วนของเธอนะหรือว่าเธอก็ต้องขอเงินพ่อแม่มาใช้จ่ายในส่วนของเธอนะกับผู้ชายอีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยเธอมาอยู่กับเรา แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงเองเธอดูแลงานบ้านไปเราทำงานหาเงินเข้าบ้านเราดูแลเธอทุกอย่างของกินของใช้เครื่องสำอางเสื้อผ้าเราออกให้ซื้อให้อยากไปเที่ยวเราจ่ายให้ประกันซื้อให้เพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องกังวล เรื่องความมั่นคงเนี่ยเรื่องเดียวกันครับคือผู้ชายสองคนอยากให้ผู้หญิงทำในสิ่งเดียวกันแต่มีแรงจูงใจหรือมีเหตุผลต่างกันแค่นี้มันก็ต่างกันแล้วนึกออกใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่ขาดสิ่งที่ผมอยากจะเสริมในคลิปนี้ก็คือเราเราคิดแค่ในมุมของเราไม่ได้ว่าเราอยากให้คนอื่นทำอะไร เราต้องคิดด้วยว่าทำไมเขาถึงจะต้องทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำนึกออกใช่ปะมันแฟร์ๆครับคุณอยากให้คนอื่นทำอย่างงู้นอย่างนี้ตามที่คุณต้องการเนี่ยคุณต้องมีเหตุผลให้เขาด้วยว่าทำไมเขาถึงควรจะต้องทำในสิ่งที่คุณร้องขอต่อให้คุณจะอ้างว่าก็เราเป็นแฟนกันน่ะเธอก็ควรจะทำตามที่เราบอกหรือปะ มันก็ไม่สมเหตุสมผลอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันจะทำให้แบบว่าชีวิตคู่มันไปต่อได้ผมฟังคลิปเต็มอยู่เขาก็บอกว่าช่วยแฟนว่าจะช่วยแฟนอยู่อ่ะ ว่าจะช่วยแฟนอยู่ไอ้คำว่าจะช่วยเนี่ยคือผมไม่ได้อยากจะ nitpick นะแต่ถ้าคุณบอกว่าจะช่วยก็คือยังไม่ได้ช่วยใช่ไหม ไอ้คำว่าจะเนี่ยตัวดีเลย จะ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 แล้วจะอีกว่าจะจะตอนไหนจะกี่โมงกูไม่รู้แต่ว่าหำกูแข็งแล้วนะ มึงบอกว่าจะช่วยแต่ตอนนี้หำกูแข็งแล้ว เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้ง อันนี้ผมไม่อยากจะ nitpick แต่ถ้าคุณบอกว่าจะก็คือผัดวันประกันพรุ่งไปแล้ว ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเจอนะครับ อารมณ์แบบ แม่บอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเอาไว้ถูกหวย แล้วเดี๋ยวแม่จะซื้อของเล่นให้ เดี๋ยวเอาไว้ถูกหวย แม่จะพาไปนู่นไปนี่ พ่อจะพาไปนู่นไปนี่ ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินประโยคแนวๆนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าจะบางทีไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำให้ครับ บางทีเรื่องพวกนี้มันจะไม่ได้ครับ แล้วตอนมีแฟนพี่บ่วงเล่นอยู่ตัวเองไหมครับ เล่นตัวเองครับ เราก็คุยตรงๆครับว่าปัญหามันเกิดจากอะไร แต่ว่าเรื่องนี้แฟนผมโอเคไง เรื่องพวกนี้แฟนผมเขาไม่เคยบอกว่าแบบเฮ้ยผมห้ามดูหนังโป๊นะ เฮ้ยห้ามช่วยตัวเองนะ อะไรแบบนี้ ในขณะเดียวกันผมก็โอเคว่าแบบคือเหมือนเราคุยกันว่าเออรสนิยมของแต่ละคนเป็นยังไงอ่ะอ่ามันก็สุดท้ายแล้วมันคือความชอบ ของแต่ละคนของแต่ละคู่เราคุยกันได้มันก็จบ หรือถ้าคุยกันไม่ลงตัวสุดท้ายก็เป็นปัญหาแล้วมันอาจจะต้อง แยกย้ายกันไป ก็นั่นแหละครับ